สวัสดีครับเพื่อนๆเราก็มาถึงแมคโครแล้ว อ่าเดี๋ยววันนี้คุณเอจะดูแลในเรื่องหมูนะฮะ
เออเอาอะไรอีกไหม
ผมจำไม่ได้พี่
เหรอ
นะฮะชาบูยกให้ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับ อี พี เดอะสึนามิ อิ่มสุขครั้งที่หนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นการไปทำอาหารเลี้ยงน้องๆโรงเรียนบ้านคึมยาวนะครับ ตามโปรเจกต์ที่เราได้วางไว้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลายๆ กิจกรรมหลายๆเจ้าที่เข้ามานะ เดี๋ยว เราจะกำลังไปซื้อของกันนะครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแมคโครกันไปดูกันว่าเราจะเอาอะไรไปให้น้องๆทานบ้างนะครับ เราก็มาถึงแมคโครแล้ว
นี่เรามาถึงบูธไหนฮะ
เห็ดเข็มทองสองอัน
จักกู
เห็ดดำหนึ่ง
เยี่ยม
ตามแผนเลยเป๊ะ
ตอนนี้เรามาเลือกอะไรนะครับ
เรามาเลือกกุ้งครับ เพราะว่าเราจะใช้เป็นกุ้งขาวฟิตเอานะฮะ เนื่องจากประหยัดเวลาด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้คุณเอจะดูแลในเรื่องหมูนะฮะ คุณเรื่องมีวิธีเลือกหมูยังไงไหมฮะ
ไม่มีวิธีครับ มันมาอย่างนี้ก็ตักใส่ถุงอย่างเดียวครับ
คือ ตักตักเลยนะ
เดี๋ยวผมจะกะน้ำหนักให้ดูนะครับว่าสองกิโลมันเป็นยังไงฮะ
แล้วดูดิ ดูสันคอแบบนะ สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยครับหมูใหม่
โอ้โห เฉียบ ไป ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับของในรถนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรงเรียนกัน ออกเดินทางกันเลยครับ
เออเอาอะไรอีกไหม เอาเลย
ได้บ่
จัดเอาเลยครับผม
เอาใส่หมองนี่ดีเอา
เอาเอานั่นขึ้นขึ้นนี่เนาะครับเนาะ
ไม่ได้กลัวรถคันนี้เป็นรอยนะ
ให้แกยิ้มก่อนได้กว่าได้ก็ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวเปียกเส้นเจตุ๊กตานะครับ อยู่ติดกับ ดับเพลิงเลยนะฮะ ก็เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอุดหนุนเขาก่อนก่อนเราจะเดินทางนะครับเพื่อนๆดูจากการอร่อยไม่ได้ดูพี่เขาบอกอร่อยไหมถามพี่เขาดูได้นะฮะ
ไม่ได้ปรุงเลย นี่ครับ เป็นไงฮะ
นี่กินไม่ได้ปรุงเลย
พอดีใช่ไหมพี่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนแล้วเราเดินทางกันครับ เอาละฮะ เรามาถึงโรงเรียนกันแล้วนะครับผม บ้านคึมยาว ขบวนเราชุดแรกนะ สิบกว่าคันนะฮะ ใช่แล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เราเดินทางมาถึงโรงเรียนบ้านคึมยาวแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนเลยอันดับแรกนะฮะ มีมาทุกทั่วสารทิศเลยมาดูของของเรา
อ่าไล่มาเลยครับมีอะไรใครมีใครบ้าง
นี่เลย อันดับแรกเลยครับ ขอบคุณคาวาซากิพรประเสริฐนะครับ ขอบคุณเจ๊ไก่ด้วยนะฮะจากคาวาซากิที่มอบน้ำดื่มนะครับ แล้วก็เครื่องเขียนนะครับ จากผู้จัดการอ๋อของโชว์รูมคาวาซากินะครับผม มาลำดับต่อมานะครับ ขอบคุณพี่ซิ่วเทศบาลนะ ให้ของนี่มานะครับ นี่เลย แล้วก็จากสายเลาะโซนนอกนะครับ อยู่ตรงนี้มามาเข้ากล้องหน่อยเร็วสายเลาะ สายเลาะก็สปอนเซอร์พวกอุปกรณ์เครื่องเขียนมาเนาะนี่นะฮะนี่เลยโซนนี้เป็นของเขานะครับ มีชื่นชนกคูลิ่งแอร์นะครับ มาเป็นฟุตบอลเลย ฟุตบอลวอลเลย์บอลนะครับหกลูกเจ็ดลูกตะกร้อมีมาให้หมดทุกครบทุกอย่าง นะส่วนขนมนี้เป็นพี่ๆจากเทสโก้โลตัสนะครับ พี่ลูกหมีพี่โอ๊ตนะครับพี่เต้ยจากสระบุรีนะครับ ช่วยกันมา ขนมก็มูลค่าหลายพันบาทแล้วนะฮะ มีเบเกอรี่นะครับจาก คุณ อะไรนะ โพลิแพนอ่ะผมจำชื่อชื่อเออคุณชวกรนะฮะ
ชวกรชวกร
แล้วก็ขอบคุณเค้กจากเค้กนางฟ้าด้วย แล้วก็จากร้านเอ่อ นี่เลยนิยมชากาแฟนะครับ หลังเรียนมุกดาหารนะเพื่อนๆ ไปติดตามกันได้นะครับ นี่เขาช่วยมา ห้าสิบ ชิ้นนะเค้กไข่ไต้หวันเลยนะอร่อยมากนะฮะ และขอบคุณหัวเรือใหญ่ในครั้งนี้นะครับ นี่เลยครอบครัวบีบีเต็นนะครับ ขอบคุณพี่บีขอบคุณ พี่ๆหลายท่านนะครับ เจ้าของร้านนิยมชากาแฟด้วย ที่ บริจาคเครื่องปริ้นให้เราตามที่โรงเรียนเขา request นะครับ ว่าเขาอยากได้เครื่องปริ้น นะครับ แล้วก็ขอบคุณนี่ ถุงเท้านะฮะจากพี่อะไรนะที่ขับซีบี พี่โก้นะครับ เป็นตำรวจที่เลิงนกทา อ่าที่นิคมคำสร้อยพูดผิดนะฮะแล้วก็จากขอบคุณชุดนักเรียนนะครับ จากพี่แป๊ะพิษณุโลก พี่ครูหวานนะครับ บึงการ แล้วก็ของผมเองส่วนหนึ่งอยู่นี่นะฮะห้าสิบสามตัวนะครับ ก็หลักๆของบริจาคเราก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นของของมอบนะของกิน เดี๋ยวไปดูแม่ครัวด้านนู้นนะครับ ว่ากำลังเตรียมของอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีไอติมมาด้วยอีกหนึ่งคันรถนะฮะมาให้น้องๆได้ทานกันไปชมกันครับ
วันนี้คุณแม่มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้แม่แม่มาเป็นผู้ช่วยค่ะ
ผู้ช่วยเชฟ
วันนี้วันนี้เรา
<laughs> ปกติอยู่บ้านแม่ไม่ได้ทำนะ เพราะว่าแม่ทำอะไรไม่เป็น
วันนี้ อ๋อวันนี้เรามีเมนูอะไรให้เด็กๆกินครับแม่วันนี้
ชาบูค่ะ
โอ้โหชา
เลี้ยงชาบูนะคะ
ขอบคุณสูตรน้ำซุปนะครับจากร้านวากิวมุกดาหารด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ป้อมนะครับที่นะให้สูตรเรามา ได้กลิ่นน้ำหอมแล้วมัน มันชื่นใจจริงๆอะนะฮะ นี่นะฮะเราจะเป็นการทดสอบว่าหนึ่งถ้วยเราก็จะประมาณนี้นะฮะดูว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะน้ำร้อนหรือยังเลย
กำลัง
เดี๋ยวรอน้ำร้อนแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปลวกกันให้ดูนะจ๊ะ นี่นะครับมาดูด้านล่างเรามี กุ้งนี่ ตัวใหญ่ๆให้แบบนี้ เรามีปลาหมึกอย่างดีให้นะครับ เรามีหมูมีกุ้งโอ้โหดูดิ นะ ชิมกันนะ เหมือนนั่งกินอยู่ที่ร้านวากิวอ่ะเพื่อนๆ <laughs> วากิวมุกดาหาร ขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับผม ระหว่างที่เรากำลังเตรียมของกันนะครับ ก็จะมีจะมีคนแอบกินอยู่นะเพื่อนๆนะ เนี่ย <laughs> มีคนแอบกินอยู่เป็นยังไงอร่อยไหม
ของจริงครับ
ให้มันยกวากิวมาอยู่นี่นะ
ใช่ครับ ตกใจมาก
ไหนซดลงเลย
ตักเต้าหู้คำไปใหญ่เลย
อือหือ
บ้า
เหมือนกินที่คือกินที่นี่เหมือนกินที่ร้านนะคอนเซ็ปต์เนาะ สุดยอดจริงเลย
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ข้างล่างนะฮะ
อ่ะวากิวมุกดาหารขึ้นเบอร์ตรงนี้เลย ขอบคุณสปอนเซอร์ครับ กับอีกหนึ่งร้านนะครับที่สปอนเซอร์เราในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณเจ๊ตุ๊กตานะครับข้าวเปียกเส้นข้างดับเพลิงนะครับ สนับสนุนไอติมมาหนึ่งถังเต็มๆเลยนะฮะเนี่ย คือกินได้ทั้งหมู่บ้านนะฮะ ทีเนี่ยผมให้ชาวบ้านมาเตรียมรอแล้วเห็นไหมเด็กๆมาแล้วเป็นไง เด็กๆมารอกินข้าวแล้วนะฮะ เด็กๆนั่งรอก่อนเร็วลูก
ไม่มีที่นั่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
มามานั่งตรงนี้ลูกมา
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกใช่ไหมครับ ห้า
ในระบบสิบสี่ค่ะ
ห้าห้าห้า สิบห้าพอดี
ค่ะ
ห้าคน
เย้
หนัก
กินทุกวันทุกสามทีกว่าจะได้ข้าวให้เรากินชาวนาที่กำลังเกี่ยวทั้งปีถ้าคนแก่ลงฝนลงหนาวกว่าจะได้ข้าวจากนามาถึงที่ถึงคนกินข้าววันทุกวันให้ดีชาวนามีคนแก่เราไม่บาเอ่ยขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินคุณครูครับมาทานข้าวกับผมด้วยครับ ขอบคุณครับคุณครู
เด็กๆแล้วก็อย่างนี้ฮะ กินเลยลูกกินเลย
ไหนบอกพี่หน่อยอร่อยไหม
อร่อยครับ
อ่าครับ อ่าคำขวัญอยู่ไหนยกมือใครรู้ยกมือใครรู้ยกมือใครอยากตอบยกมือขึ้นมามาตอบเลยเร็ว อ้าวคำขวัญอยู่ไหนตรงไหนเขียนคำว่าคำขวัญอยู่ อันไหนเอ่ยคำขวัญของเราอันไหนเอ่ยคำขวัญของเราอยู่ตรงไหน ไหมความรู้อยู่รอบตัว อยู่อย่างพอเพียงโอเค ขอบคุณเลยครับ ที่บอกแล้วนะ
กราบเรียนท่านผอคณะครูและคณะที่มาเยือนทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายวงศกรพิมอิน เป็นประธานนักเรียน ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านที่เสียสละเวลาสละกำลังทรัพย์ มาเลี้ยงอาหารตลอดจนนำสิ่งของมามอบให้พวกผม ในวันนี้พวกผมขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีของคุณครูและของพ่อแม่ ในโอกาสนี้ขอให้นักเรียนทุกคน กล่าวคำขอบคุณ และปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ก็ทางทางโรงเรียนของเราก็ไม่มีอะไรที่จะ ทดแทน
ครับผม
นะครับ ก็มีแต่ ก็ขอขอบคุณแทนเด็กๆนะครับ แล้วก็ อาจจะ มีงานมีอะไร เดี๋ยวผมขอก็จะขอเบอร์ประสาน
ได้ครับหัวหน้า
ก็ อยากจะมาช่วยเหลือเด็กๆนะครับ
ครับ
เด็ก อ้าวฟัง ก็อยากให้เด็กๆขอบคุณพี่ๆเขาอีกครั้งหนึ่งเสียงดังๆพร้อมกันนะลูก
ครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนน้องๆทีมงานพี่ๆนะครับทีมงาน ชื่นชนกทีมงานเลิงนกทาอุบลราชธานีนะครับทีมงาน สายล็อกโซนนอกนะครับขอบคุณทุกคนนะครับยินดีร่วมงานกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาณที่นี้นะครับแล้วก็ ไม่มีพิธีรีตองเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันมอบของให้ท่านคณะกรรมการอาจารย์นะครับก็หลังจากนี้ก็พวกเราจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อ <laughs> ใครจะออกทริปต่อก็เรียนเชิญนะครับใครจะกลับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยครับโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ